สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ก็วันที่ 16 ครับผม ถูกหวยกินครับผม วันนี้โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย 78 พันน้ำพันนา <laughs> ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็โอ้อากาศร้อนแห้งครับผม พอดีก็เปิดน้ำยุคนี้ครับล้างเท้าล้างไม้ล้างมือครับผมน้ำก็ซึมมาเบิ่งดูพี่น้องนะ <laughs> น้ำซึมมาครับผม โอ้ยมันเล่นน้ำครับผม มันฮ้อนแห้งครับ ฮ้อนแห้งบัดนี้น้องก็มาเล่นน้ำครับปุ่นนะ โอ้เบิ่ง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  อากาศร้อนๆครับผมเล่นน้ำเบิ่งเขาจะไปนั่งเล่นไฟบัดนี้ นี่ครับ นี่ตัวใหญ่ก็กินน้ำกัน เบิ่งครับผมโอ้พี่น้องเอ้ยนกมันฮ้อนเนาะ แต่ว่าก็เล่นน้ำก็เล่นได้ครับผมแต่ว่าก็บ่ให้เล่นดูได้ครับเด้อ บ่สมควรให้เล่นดูครับผม ก็มื้อนึงฮ้อนแห้งก็ให้เล่นได้นิดนึงครับผม นี่ เฮาก็กำลัง ถ่ายอยู่ครับผมนี่เห็นบ่โอ้ยสุดยอดเลย เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันครับผม เบิ่งฝั่งนี้ครับ ครับอันนี้ก็นก ใหญ่ขึ้นมาอีกครับผมมันรุ่นนั้นก็ประมาณเกือบ3 เดือนแล้วครับผมนก3 เดือนที่ทางฟาร์มเฮาเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นต่อไปครับ อันนี้เจ้าตัวเล็กนี่ครับอันนี้หัวตะได้ประมาณ7 มื้อครับผม6 มื้อ 7 มื้อครับเฮาก็เริ่มเอาออกมาแล้วให้มาหัดกินอาหารกับนกใหญ่ครับนี่เฮาก็จะเอามาหัดกินอาหารกับนกใหญ่เลย นกใหญ่กับรุ่นเดือนครับเขาจะพาเด็กน้อยกินอาหารครับแต่ตอนนี้น้องก็เริ่มจิกแล้วครับนี่ครับตัวนี้ครับผม ที่เห็นเป็นปอกขาวๆก็คือ ขาน้องบ่สวยปานใดครับมันเบี้ยวนิดๆเฮาก็ดัดขาตั้งแต่น้อยครับผมเฮาดัดตั้งแต่ตอน 5 มื้อถึง 7 มื้อเฮาดัดครับผมประมาณ10 มื้อก็หายแล้วครับผม เดี๋ยวเขาก็เป็นปกติตามธรรมชาติครับผม ถ้าเป็นหน่อยก็ได้ครับผมดัดแป๊บเดียวก็หายครับแต่ว่าคันเป็นหลายอย่างตัวนี้ครับเกิดมาก็เป็นตั้งแต่น้อยเลยครับนี่ แบบนี้ครับกระดัดบ่ได้ครับเฮาก็ต้องเก็บไว้ครับผมนี่ครับผมนี่ เห็นบ่ครับขาเขาบ่สวยครับผมนี่จะเบี้ยวเลยครับอันแบบนี้เบี้ยวเลยครับผม มีพิการเบี้ยวแต่ว่าเฮาก็สามารถเลี้ยงไว้เป็นนกขุนได้ครับผมนี่เห็นบ่ครับนี่จะเป็นลักษณะนี้ครับทางนี้ก็บ่ได้ขายครับแบบนี้เราเก็บไว้ครับผม ครับก็จะประมาณนี้ครับอันนั้นก็นกสวยๆจาก JT ฟาร์มเฮาครับผมเฮาเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกชุดหนึ่งครับผมซูมให้เบิ่งครับ โอ้โหหนูครับเบิ่งตัวใหญ่ครับก็ยังนี่ครับเบิ่งดูโอ้โหเต็มจอเลยครับผม <laughs> เบิ่งคนครับโอ้เมื่อกี้กระโดดข้ามครับอันนี้ตะแกรงสีดำนี่ ตะแกรง ยาวเมตรหนึ่ง สูง 60 เซนครับผม เบิ่งดู ถึงหลังแล้วครับผม <laughs> ดีคัก ดีคัก ใหญ่ไวครับผม ช่วงอีกระยะหนึ่งนกเขาจะใหญ่เร็วครับผมพี่น้อง จาก 1 เดือนอาจจะใหญ่ช้าจักหน่อย แต่ว่าคันนกเข้า 2 เดือน หรือว่า 3 เดือน 4 เดือนจะเป็นตัวอะไรที่ใหญ่เร็วมากที่สุด นกกระจอกเทศก็สามารถเจริญเติบโตได้วันละ 1 เซนนะครับพี่น้อง อาหารที่ทางฟาร์มเฮาให้ก็จะเป็นตัวนี้ครับผม ทางฟาร์มเฮาให้จะเป็นอาหารไอ้ไก่น้อยครับผม ไก่น้อยครับผม เฮาจะเป็นให้เป็นอาหารไก่น้อยครับ รุ่นนี้เฮาก็ยังให้เป็นอาหารไก่น้อยคือกันครับผม อาหารไก่น้อยก็ผสมกับผักบุ้งครับ เด็กน้อยกินง่ายครับ ในการเจริญเติบโต ในการขับถ่าย ขับย่อยครับ เห็นบ่นั่นตัวน้อยเขาหัดกินแล้วครับ เขามีตัวใหญ่พากินเนี่ยครับผม ง่ายๆครับผม ถ้าเกิดว่ามีพี่เลี้ยงในการเลี้ยงนกกระจอกเทศก็ เฮาก็เอาตัวใหญ่มาให้เขาพากินครับ จั่งใดเขาก็ต้องกินครับผม เห็นตัวใหญ่จิกอยู่เบิดมื้อ ของสิบ่จิกก็เป็นไปบ่ได้ครับผม บัดทีนี้พอแต่จิกได้แล้ว ฮู้จักว่าเป็นอาหาร เขาก็สิเริ่มกินครับผม พอแต่เริ่มกินเขาก็สิเริ่มมีความแข็งแรงครับผม มีความแข็งแรงในการเดิน ในการนั่ง ในการนอนครับผม ตอนนี้นกก็สิเติบโตไปตามวัยของเขาครับผม รุ่นใหญ่พุ้นครับผม โอ้ย กินบูมบามคือหยังครับ รุ่นใหญ่ แป๊บเดียวครับผม อาหารให้ประมาณมื้อละสองโต ฝั่งพุ้นก็ให้มื้อละประมาณเกือบๆโลครับ สองโต เกือบๆโลก็เป็นอาหารกับผักบุ้งครับผม เป็นหัวอาหารกับผักบุ้งให้ไปเลยสองตัวนั้น ประมาณเช้าโลหนึ่ง ตกเย็นก็อีกกิโลหนึ่ง เบิ่งครับพี่น้อง ไปกินน้ำขี้สีก <laughs> ก็น้ำที่นี่ครับผม ให้นกใหญ่ครับผม ฝั่งพุ้นครับ นกใหญ่กำลังกินอยู่ เอาน้ำให้นกใหญ่ ที่นี่ก็น้ำเหี่ยเขาก็สิจิกกินจั่งซี้แหละครับผม ตามธรรมชาตินกครับผม โอ้ ตัวนี้กำลังขี้เยี่ยวเลย นี่ครับผม นี่ตัวหนึ่งครับผม นี่ อันนี้นกเดือนครับผม นี่นกเดือน นี่เห็นบ่ครับ โอ้โห อ้วนดีครับ เบิ่งดู ตูดเป็นตูดเลยครับ คอเป็นคอเลยครับ นี่ก็นกเดือนครับผม นกเดือนก็มีอยู่สามตัวครับ ที่สามารถจำหน่ายได้ นี่ครับ ตัวหนึ่ง ตัวที่สองนั่นครับ แล้วก็ตัวที่สามตัวนั้นครับผม นี่ครับ เหลืออยู่สามตัวครับผม เฮาก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆครับผม ลูกนกก็ยังพอมีแบ่งครับ ผู้ใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาที่ JT ฟาร์มเฮาได้ครับเด้อ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ผู้ใดถืกหวยรวยเบอร์ก็ยินดีนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่ถืกก็บ่ต้องเสียใจครับ งวดหน้าก็มีครับผม งวดหน้าก็มี เฮาก็มาลุ้นกันใหม่อีกครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับผม